ซื้อเอาไปก่อนนะครับ สินค้าจีนขายได้เพราะคนไทยซื้อถูกต้องครับ ปล่อยให้เขาเอาเข้ามา ถูกต้องครับ ผมถึงได้บอกไง วันนี้ต้องไปควบคุมนะครับ ในการนำเข้าสินค้าของจีนนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งคืออะไรครับ เก็บภาษี อย่าลืมนะครับ สินค้าที่เข้ามาในตลาดของประเทศไทย 1,500 บาทเนี่ย ปลอดภาษีนะฮะ ไม่ต้องเสียภาษีนะ แต่ตอนนี้เขามีการปรับปรุงหรือยัง อะไรหรือยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเห็นป่ะที่สินค้าออกมาเนี่ย เพราะอะไรครับ 1,500 บาทเนี่ย ไม่ต้องเสียภาษี เมื่อไม่ต้องเสียภาษีปุ๊บ ไม่ได้บวกภาษีเข้าไป แต่คนไทยเวลาผลิตของขึ้นมา ถูกป่ะ ต้องไปตรวจคุณภาพที่นั่นที่นี่นะครับ ต้องไปจ่ายภาษี ต้องไปบวกทุกอย่าง ถูกต้องไหมฮะ แต่จีนไม่ต้องเนี่ย ไม่ต้องไปขออะไรเลย กระทรวงพาณิชย์นั่งอมอะไรอยู่ ถามว่ากระทรวงพาณิชย์นั่งอมอะไร อม